สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนายช่างของเรานะครับ ก็จะพามาทดลองอุปกรณ์ใหม่ๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็น ตัวสร้างควันนะครับ สร้างหมอก สร้างสร้างไอ ไอตัวเหมือนกับว่า ปรับฮวงจุ้ยนะครับ ที่มันมีน้ำอยู่นะครับ หรือว่าบ่อปลานะครับเราก็เอาตัวนี้ไปแช่นะครับ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไปให้มัน มันก็จะเกิดควันลอยขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการ สร้าง ความสวยงามนะครับ ให้กับร้านค้านะครับ พวกที่มีบ่อปลาอยู่แล้วนะครับ บ่อเลี้ยงปลาหน้าร้าน บ่อน้ำพุ แล้วก็บ่อน้ำตกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปแช่ไว้ แล้วก็จ่ายไฟให้มัน ก็จะ ทำให้เกิด ควันขึ้นมานะครับ ควันหมอก เป็นระบบอัลตราโซนิกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ ซึ่ง ผมเองก็จะเอามาใช้กับหน้าร้านกาแฟของผมนะครับ ซึ่ง ก็เลยได้มีโอกาสทำคลิปให้ดูกันด้วย แต่ผมจะไม่ไม่ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ amorphous ขนาด แปดสิบห้า วัตต์นะครับ มันมีโวลต์ลอยอยู่ประมาณ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ซึ่ง จะมาทดลองต่อกับไอ ตัวสร้างควันระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ดูว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา test กับ switching กันก่อนว่า จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ เข้าไปมันจะมีควันไหมนะครับ เดี๋ยวมามา test กันนะครับ ต้องตัดต่อสายตรงนี้ ขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ทำการต่อวงจรการทดลองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำงานแล้วนะครับ สร้างควันให้เรา นะครับ เป็นเหมือนน้ำพุด้วยก็ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้ผมทดลองจ่ายไฟที่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ โดยใช้ switching นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็กินไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ ตอนแรกนะครับผมใส่น้ำไม่เยอะนะครับไม่ท่วมตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับ ไม่ไม่ทำงานนะครับมันจะมี ปุ่มเช็คระดับน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องใส่น้ำเยอะๆ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองใช้กับแผงอะมอร์ฟัสจริงกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับระบบใหม่ล่าสุดนะครับ ทำงานตามแสงอาทิตย์นะครับ ของแสงสว่างร้านค้าร้านกาแฟนะครับ ตัวนี้เป็นแผงอะมอร์ฟัสนะครับที่สามารถทำงานได้แม้ ช่วงเวลาที่มีแสงแดดน้อยนะครับเดี๋ยวไปชม แสงสว่างด้านล่างกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำการต่อ สายทดลองกับแผงอะมอร์ฟัสขนาด แปดสิบห้า วัตต์นะครับ โวลต์ก็อยู่ประมาณห้าสิบโวลต์นะครับโวลต์ลอยที่ผมวัดดู ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้ได้นะครับร่วมกับแผงอะมอร์ฟัส ถ้าแดดอ่อนมันก็จะเบาลงนะครับแดดมากมันก็จะ มีควันมากขึ้นนะครับ โดย ถ้าเราวางลึกเกินไปก็ไม่ดีนะครับมันจะไม่ไม่มีควันมากผมก็เลยเอาเคเบิลไทมามัดไว้ตรงนี้นะครับ ทำให้ อยู่ระดับใกล้ผิวน้ำนะครับก็จะมีควันมากนะครับ ก็เป็นการปรับฮวงจุ้ยร้านนะครับสำหรับร้านค้าร้านกาแฟนะครับท่านที่มีอ่างน้ำอยู่แล้วนะครับเช่น น้ำตกน้ำพุน้ำปรับฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะครับ บ่อเลี้ยงปลาของเรา ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นสายที่ผมต่อทดลองไว้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องจัดเก็บใหม่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู จุดติดตั้งแผงอะมอร์ฟัสกันนะครับ ผมติดไว้ด้านบนนะครับ ชายคาก็มีทั้งหมดสี่แผงนะครับ ด้านหลังอีกสองแผงนะครับซึ่ง ผมต่อขนานกันหมดทุกแผงนะครับ ให้ได้โวลต์เท่าเดิมไม่โวลต์สูงนะครับ ใช้กับระบบ แสงสว่าง ดี ซี ด้วยนะครับนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ไฟกลางวันนะครับ อ่าตัวนี้เป็นแสงสว่างนะครับ อ่านี่นะครับแสงสว่าง ดี ซี ทั้งหมดนะครับ สำหรับหน้าร้านค้าของเรานะครับ อ่ามาดูไฟภายในกันนิดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นแสงสว่าง ดี ซี นะครับส่วนโคมใหญ่เป็น ไฟบ้านนะครับไม่ใช่ไฟ ดี ซี ไฟ ดี ซี เป็นหลอดกลมกับหลอด ยาวๆพวกนี้นะครับ อ่า จบการแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อ หาอุปกรณ์ใหม่ๆมาทำการ ทดลองให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแผงกันข้างบน อ่านี่นะครับแผงอยู่ข้างบนนี่นะครับ ครับ จบการทดสอบครับผม ครับสวัสดี